ขับรถไกลปวดหลังมากเลยบางทีก็ปวดร้าวลงขาทำยังไงดีไม่ให้กระดูกสันหลังเสื่อมเดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้กันเลยครับ เวลาเราขับรถไกลเนี่ยกล้ามเนื้อหลังแล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยแล้วก็หมอนรองกระดูกสันหลังตรงข้างหลังเรานะครับมันจะรับภาระสูงมากเลยถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเป็นโรคปวดเรื้อรังจนถึงขั้นเป็นกระดูกทับเส้นหรือว่ากระดูกเสื่อมได้เลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้กันเลยครับวิธีแรกนะครับเราจะลดภาระให้กับหมอนรองกระดูกสันหลังแล้วก็กล้ามเนื้อของหลังเราวิธีทำก็คือเอาศอกเนี่ยไปดันตรงเบาะเออพอดันตรงเบาะเสร็จแล้วเนี่ยแอนพุงขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพอแล้วครับแอนห้าวินาทีแล้วก็ปล่อยทำทั้งหมดสามยกครับติดไฟแดงเมื่อไหร่ก็ทำจอดปั๊มเมื่อไหร่ก็ทำเลยครับ ส่วนท่าที่สองนะครับเราจะมาคลายกล้ามเนื้อขาแล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกกันวิธีก็คือ ให้ดันขาขึ้นแล้วก็เอามือยันลงนะครับฝืนกันไว้นับ หนึ่งถึงห้า แล้วก็ปล่อยเช่นอึ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปล่อยแล้วก็ทำสลับข้างกันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ต้องยกขาสูงก็ได้ครับเราแค่ฝืนแรงกันไว้ทำห้าวินาทีทำทั้งหมดสามยกก็ได้ห้ายกก็ได้แวะจอดเมื่อไหร่ก็ทำเลยขั้นตอนที่สองก็คือทำเหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้มันขึ้นบนใช่ไหมครับเราก็ดันข้างบ้างเอาขาเนี่ยดันไปด้านนอกส่วนมือเนี่ยดันเข้ามาด้านในอ่าฝืนกันไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าเมื่อยเมื่อไหร่ก็ทำเหมือนกันครับ สรุปนะครับถ้าเราคลายกล้ามเนื้อหลังแล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกบ่อยๆเนี่ยหมอนรองกระดูกสันหลังเราเนี่ยก็จะไม่ต้องรับภาระอะไรเยอะสุดท้ายเราก็ไม่เสี่ยงเป็นหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทหรือว่ากระดูกเสื่อมนั่นเองโอเคหายกันไวๆนะครับผมหมอนนท์ไปก่อนสวัสดีครับ